สวัสดีครับเพื่อนๆ และทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่แฟร์ไพรส์ ของสิงคโปร์นะครับ เป็นร้านสะดวกซื้อนะครับ ก็จะมีผลไม้ มุมนี้เป็นมุมผลไม้นะครับ ก็จะมีผลไม้จากเมืองไทยแล้วก็ เพื่อนบ้านนะครับ ไต้หวัน มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ รวมถึงเวียดนามนะครับ อันนี้คือ มะม่วงนะครับ สีแดงๆก็ หน้าตาแปลกดี อันนี้ก็ กึ่งกึ่งคล้ายๆลองกองกึ่งลองกองกึ่งลังสาด อันนี้ก็คือฝรั่งนะครับ ฝรั่งสามลูกก็ห้าเหรียญ หก ศูนย์จุดหก เซนนะครับ ก็ ร้อยยี่สิบบาท สามลูกร้อยยี่สิบนะครับ อันนี้คืออีโป้ ทำบอลนะครับ ส้มโอของมาเลเซีย อันนี้ก็แก้วมังกรของเวียดนามนะครับ ก็สรุป ว่าอันนี้ก็คือ มะม่วงนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือมะละกอฮ่องกง ทับทิม ลูกละร้อยกว่าบาท ร้อยหนึ่งครับ ไอ้ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นคอมมอนนะครับ ก็คือทั่วๆไปนะครับ นี่มะม่วงลูกละสามเหรียญ ห้าสิบ นะครับ มะม่วงจากเมืองไทย สามเหรียญห้าสิบ ลูกหนึ่งก็ แปดสิบบาท แปดสิบกว่าบาทนะครับ สำหรับประเด็นของวันนี้ก็คือ แตงโมนะครับ แตงโมยักษ์ ลูกละเกือบ สองพัน นะครับ ซึ่ง เป็นอะไรที่ครั้งแรกที่เคยเห็นนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดู อันนี้ครับลูกนี้ แปด ลูกหนึ่งแปดสิบสองเหรียญนะครับ ถ้าคิดหยาบๆก็ สองพัน นะครับ ก็ชื่อว่าไต้หวัน ไต้หวัน Jumbo Watermelon นะครับ Product of Taiwan นะครับ ก็คือเป็น Product ของไต้หวัน ไม่ได้บอกน้ำหนักนะครับว่าน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ ก็คือขายเป็นลูก เพราะฉะนั้นลูกนี้ก็คือ แปดสิบสอง เหรียญนะครับ ถ้าคิดหยาบๆเป็นเงินไทยก็เกือบ สองพัน บาทนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าบาท ถือว่าแพงมากนะครับ แพงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ เพราะลูกก็ใหญ่อยู่นะครับ ก็คือความยาวศอกหนึ่งนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับว่า แล้วก็ไม่คิดมาก่อนว่ามันจะแพงขนาดนี้นะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมทั่วๆไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ